แพ้แบบไม่น่าแพ้อะ โอ้โห อะไรกับเนี่ย จบเกมใช่
ท้ายผมก็ให้กุหลาบแต่ก็ยังไม่รู้ว่ารัก และในตอนนี้เธอว่างหรือเปล่า ลาคนดีหรือเธอกำลังทำไรหรือเปล่า Oh baby.
มวยอย่างเฟี้ยวอ่ะ Jrsak8มวยเอาจัดเลย มวยอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวมากเฟี้ยวสุด เฟี้ยวสุดในโลกเลย
สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเว็บเติม .in.th วิธีสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ เลือกคำว่าสมัครสมาชิก และกรอกข้อมูล และเติมเกมเข้าเว็บได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเกมที่เราจะเติมได้เลย ส่วนสำหรับใครเติม ROV นะครับ ก็อย่าลืมกรอกเลข Open ID และสามารถเลือกราคาได้เลยนะครับ เมื่อเลือกราคาเสร็จสามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ นอกจากเกม ROV แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น Valorant Free Fire Overwatch 2 เป็นต้นนะครับ และอื่นๆอีกมากมายสำหรับคนที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เว็บนี้การันตีปลอดภัย 100%ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวก็ อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับ วันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมจะมาแบกสตรีมเมอร์สาวนั่นเองนะครับ ผมจะได้มาทำการแบกสตรีมเมอร์สาวนะครับ แล้วผมต้องบอกตัวนี้ก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้เอารหัสหลักไปเล่น เพราะว่า คือถ้ามันแพ้มามันจะแบบ มันจะเสียแต้มไงครับ <laughs> แล้วผมก็ไม่ได้เก็บแต้มมวยมา ตั้งแต่ผมรับเม็ดส้มมาผมเล่นมวยมาทั้งหมด8เกมเองนะครับ ผมเล่นมาแค่8เกมเองนะครับ ดูผมเล่นล่าสุดไปเมื่อวันที่6อ่ะ จริงๆก็เป็นวันที่5ก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นเช้ามืดไงคือหลังเที่ยงคืนเป็นวันที่6แล้วตีหนึ่ง นั่นแหละครับ วันนี้วันที่9วันที่10มันเป็นเที่ยวเหรอวันที่9วันที่10นี่แหละลืมอะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่ได้เล่นมาพอสมควรนะเพราะผมเล่นแบบวันละเกมเองอะดูเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแต้มผมแบบเหยาะๆยังไม่ต่างจากเดิมนะแล้วก็อาจจะตกอันดับ10ตกอันดับ10ไปแล้วนี่หว่าไม่ได้เข้ามาเช็คเลย ตกอันดับ10ไปแล้วแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับมา ขึ้น top อยู่ดีนะเดี๋ยวผมก็คงกลับมาประมาณนี้แหละ เรื่อยๆประมาณนี้แหละฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกรหัสหนึ่งนะครับนี่คือรหัสอีกรหัสหนึ่งนะครับคือเป็นรหัสที่ผมเก็บเม็ดส้มมวยอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะก็คือรหัสนี้ผมเอาเม็ดส้มมวยคือแบบผมเม็ดส้มมวยรหัสเดียวมัน แบบชิลไปนะครับก็เลยแบบกด2รหัสเลย <laughs> ก็ได้มวยเม็ดส้มมาแต่ว่าเป็นอดีตนะรหัสนี้เนี่ยก็แบบกดไว้นานละนะแล้วก็ไม่ได้มาเล่นอีกเลยนะครับไปครับผมไปดูคลิปกันดีกว่านะครับ ด้วยความหล่อเท่ไปฮะ และในที่สุดนะครับ เราจะได้เอามวยเม็ดส้มของเราเนี่ยนะมาแบกสตรีมเมอร์สาวที่เพิ่งแพ้มาเลยนะ
ต่อ ติ๊ก
โอ้เสียงสะท้อนเสียงสะท้อนเสียงใครวะ
ว่าใครเปิดอะไรคะมันสะท้อนนะ
โอเคครับก็เดี๋ยว เราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยละกันนะครับสำหรับมวยเม็ดส้มนะอันนี้อาจจะไม่ใช่รหัสหลักก็จริงนะแต่ว่ารหัสนี้ก็เคยติดเม็ดส้มมาแล้วนะครับ
สะท้อนค่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ไปฮะ ดูคลิปกันดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับ ผมจะต้องบอกตรงนี้กันก่อนเลยนะครับว่า
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัว
พี่สาวเนี่ย
ยินดี
แพ้
ในอีก
ต้อนรับ
มานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าแพ้มากี่เกม
5 วินาที
แต่ว่าน่าจะเยอะอยู่นะครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
ตั้งแต่ผมเริ่มดูมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมเข้าห้องไม่ทันนะ
อืม
รหัสนี้ยังไม่ได้เติม skin ก่อนเลย โอ้ผมน่าจะเติมก่อนมาเล่นมา
อ่าเดินเดินไปเขือจ้า
แต่ว่ามาดูนี่หน่อยไหม มาดูครับว่าผมจะเอามวยเนี่ยแบกพี่สาวให้ชนะจนได้หรือเปล่านะครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอ้ยศัตรูเวทป่าเราแล้วจ้า
พี่สาวเล่นเป็นไวโอเลตนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วเราจะเล่นเป็นมวยนะครับที่จะมาแบกสาวนะครับ
เอาเอลสูแม่นแบบเมื่อกี้นะไม่ไหวนะ
เวเลสพร้อมตามหรือเปล่าเวเลสมาเพื่อน
โอ้โหมันมาเยอะจัง
โอ้โหเขา flicker มา
โอ้โอ้
ไม่นะ โอ้โหมันโซยไปหมดเลยคนหนุ่มคนนี้
เสียงแปลกเลยอ่ะ
คนหนุ่มคนนี้เขาโซยไปหมดเลยอะ ผมไม่เวล3อะ คลิปตัวนี้น่าจะเกือบเวล3
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
โอเคเกือบเวล3 3พอดี
โอ้
เอาพี่สาว
ถือต่อยมันค่ะ
เฮ้ย โอเค ไม่นะ เหมือน
เออเธอมวยต่อยไปซะ
มันจะหมดโอ้โห เจอมวยต่อยไปซะ
ศัตร
ทีมกลางผมก็หูมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ป่าอร่อยสุด
โอเคไม่เป็นไร
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
อุ้ย เยอะนะ เฮ้ยเหมียนเขาเดินมางี้เลยบ่แต่ว่าฟอร์เรนมาปะจริงๆถ้าฟอร์เรนไม่มานี่ผมจะเล่นต่ออยู่นะ
นะ จะตาย
ศัตรูหายไปแล้ว
แต่ ศัตรูหายไปแล้ว
ชิบหาย โอเค
ต้องอันนี้ก่อนไกลๆหน่อย
เนียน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  เนียนไม่เนียนไม่รู้ warp ก่อน warp ก่อนไม่มันรู้ <laughs> มันไม่รู้สิแปลก
อ้าว
เอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ลงไปก่อนแล้วก็จะลงไปถามทางคุณผู้ชมว่า ผมควรจะแปะหน้าพี่สาวไว้ตลอด
มวยเอาเลยค่ะถ่ายมันค่ะ
อะไรนะครับ
เรีย
ถอย
คือผมอ่ะจะให้ผมอ่ะ
ถอยถอยก็ถอย
มาดักซะหน่อยซีเนี่ยมันก็เดินมาอีก
พอเล่นอยู่นี่
ต่อคือจะให้ผมเนี่ยแปะหน้าพี่สาวไว้ตลอดเวลาหรือว่าตัดแค่บางช่วงของพี่สาวมา
เอลสุตามมาแล้ว
แบบคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดแค่บางช่วงของพี่สาวมาซึ่งผมไม่ได้เอามาทั้งหน้าตลอดทั้งเกมนะ
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวรอดูคอมเมนต์คนดูว่า จะให้ทำยังไงนะครับเพราะว่าผมก็
เลยจัง
ยังไม่ค่อยมี แบบว่าจะตัดยังไงอ่ะช่วย
แล้วเราแกทำอะไรอ่ะ
พูดความคิดให้ผมที ผมไม่รู้ว่าจะตัดยังไงดีถ้าตัดแบบสก่อนก็คือเอาหน้าพี่สาวมาติดตลอดเวลานะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็คือแบบเอามาแค่บางช็อต
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นะ มาต่อ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
บรึมบรึมบรึม
ศัตรูหายไปแล้ว
คือเกมเนี่ยเราต้อง MVP ใช่ไหม MVP อย่างเดียว บอกเลย เพื่อความหล่อเท่ไม่ใช่แล้วหรอก <laughs> เพื่อความเว้ยฟิกไถ่หนี คือพี่สาวเขาปิดไมค์ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าปิดไมค์ทำไมนะ ดันมาปิดไมค์เกมเราอีกโอ้โถ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีช่วยด้วย
อ๋อ โรเมนันติ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยพี่สาวโดนล้ำอ่ะ
ทั้งที่
โอ้มันล้ำใครจะหยุดมันอยู่วะเนี่ย
แปะทั้ง ทั้ง
แล้วมันล้ำจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะอยู่
ต้องปล่อยอ่ะเราไปเราก็ทำอะไรไม่ได้
ดีแล้วมั้ง
ผลแล้วเฟรมันเกิดนั่นแหละ
แต่มันก็เห็นปกตินะ
เอาละ ตึงเบลี้ย แต่ว่าเราจะไม่ทำให้พี่สาวผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะพี่สาวจะต้องชนะเว้ยเนื่องจากเขาแบบเพมาต่อยอีกที
ทั้งวันเลยอ่ะ แกรู้ได้ไงอ่ะเรา
ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับ โอเมนที่ว่าถึก ถ้าโดนเราโป๊กนะครับแล้วเลือดโลมากๆแบบนี้ก็ใส่ไปเลยนะครับไม่ต้องกลัว เอลสูโอ้โหเอลสูมันอยู่ buff แดงไม่เดินขึ้นมาเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมเคลียร์เลย อ๋อมันจะไปเอาพี่สาวโอ้มานี่มานี่ แม่มันจะหิวอะไรขนาดนั้นเฮ้ย carry บ้านใครพาไปเล่นขนาดนี้นะ
ว่าอะไร
Your tower has been
แวบๆก็ว่าแล้ว
โอ้โห
วันนี้ทำอะไร
ไปฮะไปดักตรงนี้เลยเนี่ยมันจะต้องยังไง mage จะต้องมากลับมาเคลียร์กลางนะครับเนี่ยมันดูง่ายๆเลยยังไง mage ก็ต้องมาเคลียร์กลางแล้วก็รอฆ่า mage เลย เห็นไหม
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช่เลย โอเค
An enemy has been defeated.
โอ้โอเมนอยู่นี่โอเมนจะมาเคลียร์กลางเพื่อที่จะไม่เสียป้อมกลาง นี่ครับถ้าเราต่อยโอเมนโดน2หมัดนะอีกหมัดหนึ่ง ulti เข้านะ ต่อยให้โดนอีกหมัดหนึ่งนะ ถ้าโดนอีกหมัดเท่ากับ ulti เข้า
An enemy has been defeated.
ไหวไหวเรามีแช่แข็งอย่าไปกลัว ปึ้ม นะครับถ้าไม่มีแช่แข็งพยายาม save โอลินหน่อยนะ ถ้าใช้พลังแฝงเป็นเซตของ Curse of Death ที่ไม่มีแช่แข็งเป็นของ Holy Thunder ที่ไม่มีแช่แข็งครับ
วันนี้ทำลายโอ๊ตตอนว่าไงคะพี่พี
เราจะเล่นจังหวะที่มันเลือด low กว่านี้นะ
ไม่ไงจ๊ะ
แต่เพราะว่านี้เรามีแช่แข็งคอยซับด้วยนะครับ ตะกี้ก็เกือบพลาดเหมือนกันนะแต่ว่า มันมีแช่แข็งไง เราก็ต้องแบบอุบไว้ ถ้าเล่นเซตนี้ Curse of Death นี้เป็นนานๆน่ะเราจะกา damage ถูกเลยครับแล้วเราจะเล่นง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าใครอยากลองเล่นเซต Curse of Death นี้ก็ลองเล่นดูนะครับไม่เสียหาย เล่นเข้ามือหรือไม่เข้ามืออันนี้แบบ ถ้าเล่นไม่เข้ามือก็แค่เปลี่ยนไปเล่นเซต Holy Thunder แค่นั้นเองนะครับ
เห็นเขาโอ๊ตอะเขาโอ๊ต
ถ้าเล่นเข้ามือก็เล่น Curse of Death ไป
ก่อนไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้เหรอ
เสียตรงกลาง ฟอร์เรนมันเลือด เดินวนนะครับเดินวนเจอฟอร์เรนเดินวนเดินวนโอเค เขาจะปาดอกยากขึ้นอ่ะ บางคนก็กะปาดอกไม่ถูกไง
ใช่แล้วจะรอ
แต่ถ้าคนนิ่งๆอาจจะปาถูก
นั่นคืออะไรข้างหลัง
อ่าฮะโอ้โหแบบนี้ก็โดนดิ ได้ shutdown เว้ย
ค่ะป้าก้อนขอบคุณนะคะที่แชร์วันนี้ทำอะไรหรอ
เปลี่ยนที่อย่าไปยืนตรงนั้นเผื่อมันมีคนมา ไม่มาเหรอไม่มาเคลียร์ล่างป่ะปล่อยล่างแตกเลย
โอ้โห
เนียนมาตรงนี้ก่อนเลยจังหวะนี้อุ๊ยจะฮ่ามีคนลงนะ ปึ๊บโอ้โหไม่ได้คิวอ่ะ
โห
An ally has been defeated.
รีแบบใจนิ่ง ใจนิ่งไว้ครึ่งหลอดละ รีคอยครึ่งหลอด
มันป่า
เสร็จ
ศัตรูเรียก
เหรอ
Dark
เรียบร้อย
กดผลิตเอาเลยอ่ะ
Slayer ออกมาแล้ว
โอเคครับตอนนี้ก็ รอแค่แช่แข็งนะครับ
พี่เบิร์ดไม่ได้เกี่ยวกับแบบ บ้าพี่เบิร์ดแกผ่ามือแกรถล้มไง
เราก็จะเล่นได้ส่วนฟลอเรนติโน่นี่มันค่อนข้างลำเขาเรียกว่าอะไรลำดี
ผ่ามือครั้งแรกผ่ากลับมาแล้วมือมันไม่เข้ารูป
นะครับ แล้วก็มีซีเนียลคอย
มือมันผิดรูปก็เลยผ่าซ้ำอีกรอบหนึ่ง
รับ มันก็จะถึกๆหน่อยนะครับ
ทำไมจะไม่เล่นล่ะ
คือเราจะดักฟลอเรนหรือว่าดักตัวอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากนะ นี่แต่ตัวนี้มันบางมากเว้ยเดี๋ยวไม่ออกไอ้เกาะกันเวท แต่ถ้ามันเลือดเต็มก็อย่าไปหาดัก แต่ตรงนี้ dark จะขึ้น วิ 1 2โอเคครั้งที่3เป็นครั้ง4แค่นั้นเลย dark เกิดพอดี ไปครับไปเล่นล่างต่อเอ๊ะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็มีโอกาสดิ
An ally has been defeated. Legendary!
โอ้ไข่อะไรเนี่ย
ดันเข้าป้อมต่อ
Double kill.
คือใช้ฟิกไปเลยเนี่ยเพราะว่าน่าจะจบเกมละเรามีโอกาสชนะละ
ตอนแรกก็เกือบไม่ตายหรอก
ไม่ใช่แข็ง โอเค จบแล้วครับ
ตอนแรกก็เกือบไม่ตายหรอกจะถึงบ้านอยู่แล้ว
โอ้โหเป็นไงครับเราไม่ทำให้สาวผิดหวังแต่ว่าเอลสูจะเกิดนะแต่เอลสูไม่น่าจะกันได้หรอกมั้ง
โอ้ เลิก
มันจะไปกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ชัด
เฮ้ย มันไม่ใช่แค่
สภาพมาก
เอลสูจะเกิดเมียก็จะเกิดอีกตัวหนึ่งนี่หว่าโอ้
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ซีเนียลมาอีก เฮ้ย คนโดม โว้ดันมาใจหายใจคว่ำชิบหายชิบหายเลย เดคอสเออโอ้โห ชนะละชนะละแบบนี้ชนะละ ไป ผมไม่ใช่แข็งไม่ต้องกลัวเนี่ย
เนี่ยไอฟอร์เรน
An ally has been defeated.
โอเค นั่นแน่
ถอย
ไหวชิวไหวชิว มีดาร์กก็เหมือนมีคนผู้เล่นคนที่6โอ้
ยิงไม่
กำลังดันป้อมอยู่
โหมันอยู่นี่คือเมื่อไหร่วะเนี่ยกลับก่อนเลย รีเท่านั้น
โจมตี ฟลอเรนติโน
ฟลเรนมันตัดเวฟไม่ได้มันเป็น dark นะครับ นอกจากฟลเรนจะตาย ถ้าฟลเรนตายนี่ก็ไหวชิวละ โอ้โหสิเนี่ยมาแล้วละ
ซีเนียลงปุ๊บแบบ
Bloodbath! Shut down! Your team has destroyed a tower.
เข้าป้อมโอ้โหมันกดล้างอีกแต่ก็ไม่รอดหรอกนะ ไม่ dark ทันปะเนี่ยฟลเรนมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เลย
อ๋อไม่น่าจะจบได้ละมีแค่ผมมา
ลองเลยน้องสาว
โอเค มันยังไม่จบอะครับในการที่ผมจะแบกสาวสักคนนึงนี่มันขนาดนี้เลยบ่
โจมตี ยูเอ
มันวางแถบไว้นี่
ไม่ทัน
ขอเช็คระยะหน่อย เฮ้ยโอ้ไม่ได้ดิ พี่สาวแพ้มาแบบเฮ้ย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 จะเอาบ่ จะเอาบ่จะเอาบ่ โดนแล้วฟาเรนโดนเพื่อนคุณลุมแล้ว เออจะเอาบ่ โอ้ผิดแล้วจบแล้วเนี่ย โอกาสชนะสูงนะเนี่ย บูม
โอ้โห แพ้
น่าชนะแล้วครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอะ
โอ้ยโอ้โหเอลซู
บอกโฆษณาก่อนนะคะ
ถ้าผมไม่โดนเอลซูมันยิงเนี่ยผมไม่ตายหรอก
เหลือเชื่อ
คือผมมีแช่แข็งไงตังผม 3,000 ผม กดแช่แข็งซื้อเกิดซื้อเคียวได้ต่อยังไงก็ไม่ตาย
โดนอย่างเดียว
เฮ้ยบักเอลซูจะได้ MVP ไหมเนี่ย เฮ้ยจบแต่ว่าชนะอยู่นะ
อ้าว
สกอร์นาคอนมันก็ดีแต่เราดีกว่า
ชนะแล้ว
<laughs> จริงๆสกอร์ผมดีกว่า
โอ้โห โดนอยู่นั่นอะ
แต่ MVP มันต้องเหล่ท่อไงไอ้พวกความเหล่ท่อเฉยไม่มีเลยหรอก
รำคาญไอ้ซีเนียลมาก เศร้าโฆษณาแกงมากกว่าจะได้ดูอ๋อเหรอ
โอ้ มวยมันตัวมันต้องแบบต้องแอคไว้ก่อนนี่ไง
โฆษณาแกง
โห
โฆษณาแกงอ้าวเหรอผมเรียกโฆษณาเหรอ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับอยากให้ผมตัดคลิปแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยแล้วก็อยากให้ผมไปเล่นกับใครเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ
แกงอะไรเหรอ อ๋อเล่นกับผมดันแพ้โถเออ
เจอกันเจอกัน เท่ว่ะเฮ้ยคนอะไรมันเท่อย่างนี้ปะ
เออโอ้โห
Few moments later.
กัน เอาเพชรไปหาสาวแล้วโอเค เราเชื่อ เราเชื่อเราเชื่อ เอาเพชรไปหาสาวอะเราเชื่อเราเชื่อ พูดอะไรมาเราเชื่อหมดเลย มวยเฟี้ยวเฟี้ยวมากค่ะมวยอย่างเฟี้ยวอ่ะ Jrsak8มวยเอาจัดเลย มวยอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวมากเฟี้ยวสุด เฟี้ยวสุดในโลกเลย
<laughs> Yeah, boy.